สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านขอบพระคุณพระเจ้าขอให้ชีวิตของเราที่จะใส่ใจสนใจพระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนจิตชูใจให้กำลังใจกับชีวิตของเราในการเผชิญทุกสถานการณ์ทุกย่างก้าวขอพระเจ้าทรงอยู่เหนือพี่น้องและก็อวยพระพรเหนือชีวิตของพี่น้องทุกท่าน พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาหนุนจิตชูใจอยู่ในโยชูวาบทที่เก้า โยชูวาบทที่เก้าเราจะเห็นถึงพวกกษัตริย์ที่อยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนรวมไปถึงเทือกเขารวมไปถึงทะเลใหญ่ถึงเลบานอนคือคนฮิตไทคนอโมไรต์คนคานาอันคนเปรสซีและคนเยบูส ร่วมใจกันที่จะต่อสู้กับโยชูวาและคนอิสราเอล แต่ชาวกิเบโอนได้ยินถึงสิ่งที่โยชูวากระทำต่อเมืองเยริโคและเมืองอาย พวกกิเบโอนก็กลัวใช้กลอุบาย คนกิเบโอนก็ใช้กลอุบาย พูดง่ายๆก็คือหลอกคนอิสราเอลให้ทำพันธสัญญากับคนกิเบโอนคนกิเบโอนก็ประเมินแล้วว่าพวกเขานั้นต่อสู้กับคนอิสราเอลไม่ได้เพราะพระเจ้านั้นทรงสถิตอยู่กับเขา การทำพันธสัญญาของคนกิเบโอนกับอิสราเอลก็คือทำสัญญาไมตรีกับคนอิสราเอลรับรองอย่างเป็นทางการโดยนามของพระเจ้า และบอกว่าทำพันธสัญญาครั้งนี้เพื่อที่ขอให้ไว้ชีวิตคนกิเบโอน เมื่อทำสงคราม คนกิเบโอนก็หลอกลวง คนอิสราเอลบอกว่าพวกเขาเนี่ยเดินทางมาไกลจริงๆแล้วเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ผ่านไปสามวันเราก็พบความจริงว่า คนกิเบโอนนั้นอยู่ในพื้นที่ที่คนอิสราเอลจะยึดและทำลาย เมื่อคนกิเบโอนทำพันธสัญญากับคนอิสราเอล โดยอ้างถึงนามของพระเจ้าแล้วโยชูวาก็ต้องไว้ชีวิตคนกิเบโอน โยชูวาเรียกพวกคนกิเบโอนมาและกล่าวว่าทำไมพวกเจ้าจึงหลอกเราและกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าพวกเจ้าจะต้องถูกสาปแช่งเป็นคนตักฟืนตักน้ำ สำหรับพระนิเวศของพระเจ้า เรื่องนี้มีข้อคิดอยู่สามอย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง การหลอกลวงคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเราก็ไม่ควรที่จะทำ คือคนกิเบโอน ที่หลอกลวงโยชูวาและคนอิสราเอลบอกว่า พวกเขาน่ะมาไกล ขอให้ทำพันธสัญญากับพวกเขา เพื่อที่ อ้างโดยนามของพระเจ้าว่าขอให้ไว้ชีวิตของเขา การทำการโกหกของ คนกิเบโอนก็เพื่อความอยู่รอดของพวกเขาเพราะพวกเขารู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับคนโยชูวาและก็คนอิสราเอล เห็นถึงสิ่งที่ผ่านมาทำลายเมืองเยริโคและเมืองไอพวกเขาก็กลัวจึงจำเป็นที่ต้องโกหก แต่เมื่อเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราแล้วการหลอกลวงการโกหกเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยมีเจ็ดสิ่งที่พระเจ้าทรงน่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ซึ่งปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่หกข้อที่สิบเก้าหนึ่งในนั้นก็คือการโกหก เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ เราโกหกคนอื่นได้คนอื่นไม่รู้ว่าเราโกหกแต่ตัวเรารู้และพระเจ้ารู้ดังนั้นการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเราก็ไม่ควรที่จะทำ อย่างที่สองคืออพยพบทที่ยี่สิบสามข้อที่สามสิบสองบอกว่าพระเจ้าบอกกับคนอิสราเอลว่าห้ามทำพันธสัญญากับคนต่างชาติ แต่ในตอนนี้เราได้เห็นถึงผู้นำโยชูวาและที่ปรึกษาก็ พลาดไป เมื่อจะทำอะไรก็ตาม เราต้องทูลขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเมื่อคนกิเบโอนทำพันธสัญญาโดยอ้างถึง พระนามของพระเจ้าแล้วก็ คนอิสราเอลโยชูวาก็ต้องไว้ชีวิต ย้อนกลับมาดูในชีวิตของเราว่าเมื่อเราจะทำอะไรก็ตามเราต้องทูลขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเพื่อที่จะมีขอความชัดเจนและก็เพื่อที่เราจะไม่ถูกคนอื่นนั้นหลอกลวงชีวิตของเราได้ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า อย่างที่สามก็คือพระเจ้าสถิตและปกป้องทรงนำเหนือ คนชนชาติอิสราเอล สดุดีบทที่สามสิบสองข้อที่แปดนะครับบอกว่า เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้า และเฝ้าดูเจ้าอยู่นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่บอกกับเราว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราพระเจ้าทรงนำทรงสอนชีวิตของเราและพระเจ้าทรงเฝ้ามองชีวิตของเราอยู่ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพรให้กับพี่น้องในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตลอดทั้งวันนี้ขอกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้งไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุดดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีขอร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโลล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้มทุกร้อนลำบากพระองค์จุดมือและดึงข้าไว้ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอ โมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีขอร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผันพระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์